Oh, ini menjadi sup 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 stad stad. Wow, berdunia. Wow, sehat. Tambahnya Ini nih Oh, lalal, aja. Ini anisi anis. Ini dengan gamma. Gamma. Kamu apa? Kamu makan sesuatu di keran. โอ้สบายดีเอฟซีของสว่างชาแนลทุกๆทานมาแล้วมาแล้วมือนีเฮาสิมาเห็ดคลิปอากาศดีเนาะกินข้าวนอกบ้านอะตามกันมาเมืองเลยว่าิศวเลยครับมาแล้วมาแล้วสบายดีสว่างชาแนลมือีเฮาสิไปเห็ดคลิปอยู่หันอาหารอยู่แสงอุตรัน์เอาจะมาตามมาเมืองวาเฮาสิไปหันไดยเนาะอากาศดีมือนีโอเคกำลังจีเดินทางขึ้นรถขึ้นลาล้วสิใช้ระยะอยู่ไสนคือมืดแทะเอา โอ้มืดบ่เห็นเลยอ้าวเขาจะเดินทางไปร้านอาหารวันนี้โอเคป้าตอนนี้หากำมห่อนแห้งเขากินยี่ห้อ,อยังนี่ยัชชุหันมาได้อ, <c oughs> อันนี้เมียเท่าเกียด้วยนี่ไม่เห็นไม่เห็นเรียกเนี่ยเออกเท่าเกีตัวเห็นคนไปดูนอกยี่เรียกนะว่าจะเป็นเมียเท่าเกีย่ะ อนนี้มีแต่น้ำเปล่ากำลังมาหอดโอ้มีผ้าบุษดาได้ทั้งทีหน,นึ่งบนฟาดผ้าเขานี่ยบดนี่มานทำกันจากคนมีห่าคนสปอนเซอร์สองคนนี่อันนี้ไฟกินอันนี้นะอันนี้เป็นไฟกินถ่ายเอาอีก,นห,อก,อกหน้าบักไงถ่ายอิงเอาไว้เนาะถ่ายอิงกับแม่ไปพ วุ้ยไทยเน่นทายอีกนี่ะพูดโอ้หหนาใหญ่โคตรนี่มันนี่มาด้วยเที่ยววนนี่โอ้โหเออมานนี่หนึ่งสองสาม้าสามวันดีมีานวเดี๋ยวนีนมีเออผ้าดมตอนนี้กำลังชิเริ่ม โอ้บ oh, uh ุภาถือแว่ง uh ถือเลขได้ม oh. ั้ยชเตียนกันได้ได้หัวหินหัวยมีเตี่ยนอยู่ว่ะนี่ีมบพาเอเลต้องาเลอำนีมีไเล้ไม่เออรื่องนี้กินได้บ้ามีดี

คนกันหลายยเล้ะมือนี้เนาะมือนี้ตั้งหลายมือนาะก็ก you know? ินข้าวแล้วมือเองเนี่ยแฮ้งจริงนะมืออื่นเรแฮงจริงนะเ่วขนาดราคพาเลยต้องมาไทยกันยังเป็นรุ่นบัลเล่บัลเล่ยจะเล่ยทังพาคเอานาเทีไท้าเราตาไทกันเลยขึ้นบนนี้ขึ้นเยอะขึ้นบนนี้รึ้นสับสอสกใคร ว้ามาได้เขางามงามเลท่านลงไปยูทูปเขียนไปเดยกอรเชื่อเขียนสื่อในสาวาชานนท์บทความให้ใรีชินเดนอันเี็คือวิดีอตรวนี้ใส่มาพมีคนกักเสือหรอคนไทยเอาจุด So xóc mươi bốn oh, sau sau soup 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 mình yam tùng yam yam soup tart như thế này tùng yam tùng yam tùng yam yam tùng yam tùng yam tùng yam sư đây นั่งจีเกยสปอนเซอร์ทั้งสองกินเ้าแร่งแดงพวมหนาเลยแล้วแดงเย็นนี่เลย็นแหแดงนะมาลองจิมนี่มาเที่ยวมาอิ่มเนซุปเลยนี่ต้มยำมาเต้ขึ้นแปดหน่อยที่ย่อยมันเป็นแนวน้อยๆโอ้หัหน้ากะ่ายหูปีกด้งเลธมามดา รยากาศอากาศดีมนี่นะตะโหน้าพามาชิมหารทอดเบ๊ปวยยังไครับอร่อ,รอย,ยไหไมยกกัแขขยยเข้าขวดแล้ว้บเนี้ เนี้ออวนสักอย่างที่สามเลยด้น่เรียบหลายจุดต้องเิ่อยู่เลว่าอะไรนี่ยขั้วนวนี่ขั้วเสยอขั้วแนวไดครับเอ๊ะขั้วแนวนี็นขั้วคือจ้าเซ้นทีหลีหมดเลยเป็นไปหรือเป็นคน มาด้วยสเต็กจ้าโอ้ร <t os> ้อนๆนเลยจ้าโอ้อายผู้เสโอ้ก้องมัวกบานเลยดยสไปเน่วงมนี่ก็ยใส่น้ำใส่น้ำน้ซุปกนี้ใส่น้ำุหน่อย นี่อาิี่กเจี๊ยวคุณละตอนคุณไปกินน้ำแกงไล่เอาโนดอาโนดไฟสต็กุผมหน้าอัสเต็กคุณเป็นสเตกได้สเต็กเือเดือยเพื่อเราควไม่ยินเหรอแม่เสเต็กครับแกมอะไรสเต็กครับไม่ใช่สเต็กนะครับขอโทษนะพูดไม่สุภาพนี่คุณเล่ระเด็นนี่ชิคกินประเด็น งัวงัวอวยูท่ทางล่างก่อนโอ้ทั้งลูกทั้งล่างบุกขึ้นกันวะบุกบต้องกินเขาในไทยลูกเดียวเชียร์เสียเสียโอ้นี่เก๊ะติดมุ้งโอ้กินเขาอีกกินให้บุกอกีกกว่า,าดิบุกธรรมดา นี่เป็นการมากภาษาลาวปูอีห้าูอีห้าปาอี๋เต๊กรับส้มแงข้าผัดใช้ข้าวขวดนครับข้าวผัดเนื้อย่างเกาหลีนมีชิคกินกับบีฟมีสลัดมีน้ำจิมครับ ไก่ไก่วะไก่เอ่อเสิ่นี่มันเขาต้องมาถ่ายดีๆเดี๋ยวนี้ <c oughs> <c oughs> โอ้พระเอกเสิร์ฟเป็นนางเอกกว่าน,นี้มั้งตายแบบนี้นี่พะเอกเสิร์ฟเป็นนางเอกบู <c oughs> ่พาเห็นบอกเขาจะเห็นอย่างนั้นเสิร์ฟเปค่อยเจ้านะ ฮึมฮ็ดมุ้อย่าฮิตดูนี่อาร์คุ่ยนะับเฮียอวดโมโนกินลูกเดียวเฮียอวนเนี่ยอวนโมโซนกินลูกเดียดนเด้เื้อบอกเองเสอบอเอะเนี่ยมุงตาโอ้เป็นเนี่ยมป้งแต่เสียบปอันนี้ละน่อยมากอันนี้ละตัวนี้เจาอะไรเี่พ่อพ่อ เยอะหแล้วเพระกดไกนเลือดอาหารยังมาบวกขเเท่ัไรู้เกือบเริ่มสีเกียงแบบนี้ยังอยอะๆก็นี่ยังสองขุ่นเ่ยอันนี้ตำมือนี่เส้เต็กอันนี้ข้าวเข้ากับข้าวข้าวผัดภาษาไทยแล้วก็อันนีาเขาบอกว่าเขากินเย่นี่นี่พุมันแทบเลยกินจนเวดเลยของมือกล้องนี่พาถูก อีกสย่างเริ่มอิ่มแลดิเบิดแตุ่มบางๆโอ้เบิดขวดหนึงล้วาเบิะคนหน่าเริ่มแดงเเฮียอวนกันเริ่มน้าแดงแน่เนสปอนซอร์เขาแห้งแดงสูสาวิเปอันนี้กินลามาได้ด้วนี่นะานอันนี้ดิอันนี้ก็ยังโปรเด็กดึงสมูงทานไปเบอร์หนึ่งสมูงอันนี้เมน เบิรบดิจิ๊กินายง่ายนึงชมงงชั yeah> anyway ่วโมงติน uh ึ่งมงผ่านไปงานมาประมุขหนึ k> <k ่งชั hm um ่วโมงนู้นเป็นงานคนงานก็เป็นคนงานหนึ่งชั่วโมันนั้นยังอีนี่ยังยังป่าบังนัดนะป่าเป่างน่าคนเขายังกินโบยุตุนาเริ่มแด็กทั้งสองเราสักเียบงนี้นี่นีาเด็กเด็กกาจะถือมาแล้วจะตเขาบวมันเอา สังเกตุนสองคนที่น่าเด่นด้วยกันเลยไฟเขาก็เอาตัวนี้ได้นึ่มากร้ายหนึ่งสินครับเบฟกับชิคกินนีเเ้เขาป็เาพเชยบายเข้าพัดเชี่ยบลายมาจา้การที่สองตัวนี้เช่ลายจา,ยาย่กที่สอง คงสุขใจกันใจเลยนท่โซแกนทิโซไครไม่พลาดรหมมวาไูบแลส่งมวานและิฟังมีอะไเบิรงาขั่เปียเลยวันนี้มะเขดอยทศมะเขืเยนี่เป็นเพิ่มสูอานนารดายแอลธรรมาปาลาลเมนขั่วปลาเซมันนั รวมมิด oh, uh ัวปลาทพวมมิตรหมมิเขาออชอข้าขั้วนี่อ้วนมากเลยจ่มสั่งมาส่งเอไปเฮ็นอย่เมืองราวขายได้ไหมกินแล้วขายอย่เมืองลาวอยากดสูตรพ่อิมบอเมกัเบียดเดี๋ยวกาขึ้นเร่งหนึ่งหรือสองได้น้เห็นน้ำโคลนเลยน้ำมันดูดเละเมน้าวอันนี้เป็นรอบที่สองอันนี้สั่งมาใหม่ พวกนี้พักกับกินลายลารได้รังรอบสองเลนะมาทีเส้นดีรอบสองเลยนะรอบเต็มห้าพันสามสบ ืวกนี้พากับนิกแซมหฮงไรได้สั่งรอ,อ,อ,อบสองอันนี้มันรอบสองแล้วนี่ส่วนเรือได้แล้วนี่นะเรือมีอวนจากเบิรขกเขาวแซมเนี่ยเบ,บิรเอาเด้อนี่นะ <c oughs> ส่งเมคุลลาวเบึงนี่นะเบิร์กทอไาเมียไอ้วเปิดัานนาหาดอันนี้สเต็กอันนี้นะ <c oughs>

ผมมีผู้ดเดียวเป็นลูกน้องลูกนายเน๊ยทอกันเมัอิออลินี่นะเฮ็ดพ่อกันอันนั้นเป็นลูกสาวเจ้าของอันนะปิดหน้าใส่มนะัสกันบ้ากับผู้เดียวนั่นก่อนเนาะอันนั้นเจ้าของหานะ้างนะน่ะเ้ซสีแดงน่ลูกทรายแล้วก็เป็นแม่เจ้าของห้างแน่อเอ้าก็จิบเจ้าของเขาเกย์ไงนั่นน่นะนะ โมเนบ้ี่พี่น้องเออการที่สองนี่เเจ้าตั้งพิเขาจ้าเ่ยขัวเข่าถ้าเป็นขัวเข่าพ่อนี่คน่ะปาไ้ให้ว่ากินเข้าไปเท่านั้นเอาคุณอะุ่ขาโทอาเตียนทีเลยกุ้งกรตเบลอเธอเลยแล้วตัวเดียวเขาจ้ยอ่าอิ่ม้วขัวเข่า โยนยนโอ้ยมาไกลแทนเฮงอิมเลยว่าอ okay. ันนี right. ้มันจานที่สองในเอฟซีมเป็นธรรมดาเลยสั่สติ๊นะสั่สตกนสั่งสติ๊านารวมนี่ก็ยังรวมสันนี้ อ๋อไ่ไปนอกเข้าไปนอกทานไปทานไปอีกครึ่งส้วมอาหารหรือเขาว่าเริ่มยู่แล้วนี่แต่ก็เริ่มตึงละอันนี้มันมันเข่าพัดแล้ว่าขักคงพวกเ้าวมือนีแหงนีจะไดแม่เจ้าก็ให้หลายแท้พุนกุ้งกับตุ่งกาเร่อกุ้งตัวใหญ่ยู่ะกุ้กัะโต้แบบไลายนก็แพงด้ว โอ้หลายบรได้บ้านเฮานะขาดทืนวันี้มันก็ดังพี่เลยหมวดเลยแบบงปกวเระอันนี้เอาเมาใส่มันตั้งหลายไก่คุณน่ะมันจะโบไซคนกับหู้ล้วเมันหลายเราเคยเคเลือกเอาเท้าหรืแล้วจะไก่ ขนาดจะเปดเก่ามูแล้วคนยเต็มอยู่ในเบืองบรรยากาศข้างหลังเลยหน้าทนไทยนจะมีอะไรเบิดแล้วเิดแล้วโอ้นี้มันกัดจับวันนี้คนนีเอ้า

Thank you Thank you เอาาอ,อ,เอได้ขอบใจได้ของกอนหน้าอีกขนนะ้วโอ้แม็กซี่ไปเสร็จชิน้นพิธีอิ่มแล้ววันนี้นะพลไปเจอกันเมื่อื่นพูดแล้วนะนเป็นเซ็ดชิน้นกินแล้วได้หฮอ,อีกพวก่วมอย่างพลโอ้ลูกสาวคดีใจแด้นนเนีเมื่อื่น h a แตรงคิวแตรงคิวโมเชียเป็นว่าก,กินเรียบร้อยอันนี้เดินทางกลับพนรถเอาอันนี้เป็นรถสปอนเซอร์อยู่พี่ มาหารถเทาวันนี้พุ oh. Oh, ่นโอ้โอ้ลมเยินมืดๆพุ่นสองไอ้นอกนี่ก็เห็นเลยมืดมันมืดเนาะเอ้าโอ้ลมเลนอะง่อยมัวนี่มาถอยแฮงแต่ย่านแถวไม่หัวนะครับอะไรนะครับอ้ามืดตึ่ดึ่บมีไฟเลยวเอ็มซีเลยอ้าวมิดอีนนกับกลับบ้านแล้ววันนี้นะเอาเบิรงกที่ไทยไปขี่รถไปไปเบิรงกน้อยนึง ใช่ uhm. บรรยากาศยิ่มทางป่าทุมมืดพี่น้องตอนนี้เวลาสองทุ่มยี่ห้าแปดโมงสาวห่าแล้วครับกินข้าวอิ่มเรียบร้อยเบื้องบรรยากาศน้ำทางเในบรรยากาศในรถในป่าทุ่มพี่นีอิ่มครับผมนี่ฮะแทบไ่ได้หรือเป่าข้าวพัดเหรอฮะหอมหมดข้าวพัดบ่มันต้องแซ่บนะเนี่ ใส่ยาอยู่เสร็จแล้วมาได้โอ้โธใส่แมตติพุนนหรโอ้เห็นมือตืดๆเกงมือแบบแบบอยู่นะจื้อขึ้นยุบ้านกินไหวสองคนตางกันเซืบอๆลงนิดนึงสำหรับคลิปกินข้าวนอกบ้านหนากาจกไปจังมีน้องขอบคุณขอบใจ บาย h พบกันคนาเดยา